สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันสารคา มหาสารคามนะครับ วันนี้ผมจะทำคลิป ตอบ เอฟ ซี นะครับสองสองท่านสองท่านนะครับโทรเล่าคอมเมนต์มาถามผม ว่าลูกกบไอ้ลูกอ๊อดเลี้ยงอยู่ในบ่อตายนะครับ บ่อพลาสติกตาย ที่แก้ไขจังไดแบบมันเป็นสาเหตุอิหยังนะครับ ผมก็ขอเอ่ยนามนะครับมีสองท่านนะครับ <laughs> ขออนุญาตท่านหลายๆเด้อ เนื่องจากว่าผมตอบบ่ได้นะครับว่ามันเป็นหยังที่สิตายมันตายหลายอย่างสาเหตุหลายอย่างนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงลูกอ๊อดนี่เราต้องมีมีทางไปทางมันนะพี่น้อง เราต้องมีทางไปทางมันเด้สมมติผมเลี้ยง ในทางของผมนี่ก็คือว่าผมบ่อน้ำผมเป็นจังซี่น้ำผมเป็นลักษณะนี้ ผมต้องเฮ็ดแบบนี้ลูกอ๊อดจั่งค่อยสิรอดจังซี่นะพี่น้อง คันผู้อื่นก็สิเป็นอีกแบบนึงน้ำเป็นจังนึงน้ำเข้มน้ำจืดน้ำจาง สภาวะแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งดินทั้งหยังนี่ก็เป็นแบบนึง สภาพแวดล้อมก็เป็นแบบนึงนะครับเราต้องหาจังหวะของเจ้าของเองนะครับ อันนี้ผมตอบบ่ได้นะครับ ตอบก็ตอบได้เท่าที่ได้ก็คือว่า คันน้ำเน่าน้ำเสียบ่คันน้ำบ่เสียก็ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังนะครับมันบางที่บางที่ก็ตอบก็อาจสิถือสารเคมีจังซี่นะครับผมตอบบ่ได้ เพราะบ่ได้อยู่ในตอนเลี้ยงนำกันนะครับ นี่อันนี้คือปัญหา ปัญหาอย่างยิ่งใหญ่ของผมเลยผมตอบบางคนผมตอบบ่ได้นะครับ เอฟ ซี บางคน แต่ว่าถ้าถ้าง่ายๆก็ตอบได้อยู่ว่า อันยากๆปัญหายากๆคือว่าลูกอ๊อดตายเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุหยัง ผมตอบบ่ได้เลยนะครับแต่ว่าผมก็สิเป็นมีแนวทางอยู่แนวทางนะครับ แนวทางก็คือว่าการเฮาเลี้ยงลูกลูกลูกอ๊อดในบ่อซีเมนต์นี่แนวทางของผมเด้ผมสิเอาว่าของผมซะก่อนนะครับ คือว่าแนวทางนี่หนึ่งผม เมื่อมันได้ไข่แล้วหมดผมก็ว่าเอาไข่มาทำความสะอาดนะครับ เอาทำความสะอาดไข่มาล้างไข่ออกดีๆ เพื่อสิหว่านลงในบ่อนะครับบ่อผมก็ต้องบ่อพลาสติกผมก็จะล้างบ่อพลาสติกออกให้เรียบร้อยนะครับบ่ให้ใส่บ่ให้มีสารเคมีเด้ ในบ่อพลาสติกนั่น เอาน้ำล้างซื่อๆแล้วก็ตากให้มันแห้ง เพื่อเป็นฆ่าเชื้อโรคนะครับ เราบ่จำเป็นต้องใส่สารเคมีเพราะว่าถือแดดมันก็ตายหมดเลยแบคทีเรียนะครับแดดมันร้อนแห้งเนาะบ่อพลาสติกแม่นบ่พี่น้องว่า อย่าลืมแดดเด้อพี่น้องขาให้ขาแดด บัดนี้ก็เมื่อสะอาดแล้วเราเอาน้ำสะอาดใส่น้ำบาดาลใส่ก็ได้น้ำบ่อใส่ก็ได้นะครับ ก็น้ำบาดาลใส่มันสิบ่มีตะกอนมีหยังมันสิอยู่ได้โดนสิบ่เน่าง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าใส่น้ำ อัน บ่อนี่ น้ำอยู่ในสาเฮานี่มาใส่นี่ มันสิขุ่นเร็วน้ำสิเสียเร็วนะครับในการเลี้ยงนะครับ นี่คือคือนี่คือข้อข้อที่จริงของผมเลี้ยงนะครับ วันนี้เมื่อเขาได้ เตรียมบ่อดีแล้วน้ำดีแล้วมาใส่แล้วก็ลูกวัดเอ้ยลูกหวกหวกเอ้ยไข่มันสะอาดแล้วมันก็มาว่านธรรมดาบ่ต้องว่านหนาว่านบางๆนะครับ อย่างเขียนของผมนี่สี่ สี่เมตรคูณ สองเมตรครึ่งผมก็สิว่านจัก หนึ่งในสี่ขันนี่นะพี่น้องโดยเฉลี่ยนะครับขันเบอร์เจ็ดนี่ ประมาณเครื่อง ประมาณเครื่องแก้วว่าว่านหลายเด้ว่านหน่อยๆ นะครับ เพราะอย่ามันตายนะครับ ขนาดนี่ตายแน่นะครับหนึ่งอากาศเสียละสอง มันน้ำเน่าง่ายนะครับหนึ่งอากาศเสียสองน้ำเน่านะครับ ถ้าถ้าลูกอ๊อดมันหนาได้เนี่ย ถ้าลูกบางๆเขาก็อยู่ได้มันก็อยู่ได้เพราะเพราะน้ำมันมีจำกัดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เขาก็ใส่บางๆเพราะมันอยู่ได้ กะว่าอะไรยักหาโม่หาโลหกโลก็พอนะพี่น้อง ลงไปนะครับ นี่นี่นี่คือการ การดำเนินการการ บริหารจัดการ ในบ่อพลาสติกของผมนะครับ แต่ว่าของพี่น้องแต่ละคนที่เห็นบ่คือกันเด้ ให้ผมนี่ถือว่าเอาของผมเป็นตัวอย่างก็ได้เลียนแบบผมไปก็ได้พี่น้องเฮ็ดแบบผมว่านี่ละ เฮ็ดแบบนี้นะเลี้ยง บัดนี้หนึ่งมื้อมันสิบ่ทันแตกหรอกยามมื้อเช้าเอาว่านเรียเสร็จแล้วตอนบ่ายๆมันสิ มันสิยาวออกประมาณสาม สามเท่านะตอนตอนค่ำมาบ่ล่ะ มันสิยาวออกมาประมาณสามเท่าของลูกของไข่นะครับ มื้อรุ่นมายามมื้อเช้ามามันสิออกคือยังไม่งองแงงนี่ลอยอองลองแรงอยู่นี่บ่ทันแตก บัดค่ำมาเพีย ค่ำมามันก็เริ่มลิกๆๆๆหมดล่ะมื้อที่สอง มื้อที่สามมาเพียมันค่อยมันค่อยเป็นกบมันเป็นลูกอ๊อดได้ นะครับมื้อที่สอง ว่ามื้อที่สามมื้อที่สองยังแรง หรือว่าย่างซากับมื้อที่สามยังเช้ามันสิเป็นลูกอ๊อดลิกๆเลย มันสิเริ่มหากินนะพี่น้องมื้อที่สองมื้อที่สามมาบ่ล่ะ มันสิเริ่มหากินมันสิกินไข่ของไข่หมูมันเสียนะครับหมูที่มันฝักบ่หมดนะ มันสิกินของเจ้าของก่อนอันดับแรก บาดนี้เราก็สังเกตเบิ่งบัดนี้พี่น้องของผมเด้ ผมก็สังเกตว่าถ้าไข่มันหมดมันบ่มีแนวกินบ้างผมก็ปั้น ปั้นนั่นให้เกล็ดนะครับปั้นเป็นก้อนน้อยๆเท่านิ้วก้อยยอดลงให้เขากินนะครับ ห่างกันจากกระสอบ ห่างตามความเหมาะสมนะพี่น้อง คันเขาหน่อยหลายเขาก็ห่างห่างห่างหันที่เขาก็เอาเขาที่ที่ไว้นะครับเพื่อเขาได้กิน ทุโตนะครับพี่น้องอันนี้เห็นบ่เนี่ยจังจังผมผมเห็นเทียน ผมก็ว่าอันห่างที่ที่เอาวางวางห่างๆผมบ่ให้ที่เด้ ห่างๆเพราะว่ากัดน้ำเน่านะครับ อันให้หลายกันก็กินบ่หมดน้ำเขาสิเน่านะครับ น้ำบวดสิเน่า พอกินบ่หมดมันสิเน่าเด้ วันนี้ คันกินหมดเฮาก็เบิ่ง คันมันกินบ่หมดกินบ่อิ่มมันสิบ่เป็นหยังพี่น้องลูกอ๊อดสิบ่ตายแต่ว่าถ้ากิน ยั่งนี่ น้ำเน่านี่ลูกอ๊อดสิตายนะครับ นี่สาเหตุมันตาย นะครับ มันก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนว่ามันใหญ่ได้สักสี่มือห้ามือ หรือว่าสิบมือเขาก็เอาลงไปบ่อดินเลยสำหรับผมเด้ แล้วแต่ความเหมาะสมเลยไปคันเรารอน้ำที่เน่าผมเอาลงไปดินเลยนะครับเอาลงไปในบ่อดินเลยนะครับ อันนี้คือการดำเนินการของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะว่าคลิปต่อไปอีกอีกอีกพี่น้องเอาเอาสำหรับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ซะก่อน ผมทายมาได้ซ้ำนี้นะครับผมจะปลูกต้นตะไคร้ให้พี่น้องซะก่อนปลูกไปให้พี่น้องซับตะไคร้ก่อน กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีอีกคลิปสองนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ